ผัดเผ็ดหน่อไม้ดองพี่น้อง ผัดเผ็ดเนื้อขาหมูพี่น้อง อันนี้เนื้อขาหมูเด้อ กะสิผัดเผ็ดหรือแกงพี่น้อง เอิ้นแกงก็ได้เด้อ ผัดใส่หน่อไม้ดองพี่น้อง มันก็สิหอมหน่อไม้ดองพี่น้อง โอ้ยเนาะ ใส่กะเพราก็หอมละบัดเนี่ยพี่น้องเอ้ย เสร็จเรียบร้อย แกงขั่วหมูพี่น้อง อันนี้แกงขั่วหมูเด้อ ใส่หน่อไม้ดองพี่น้องเอ้ย แต่จั่งแม่นหอมหน่อไม้ดองคักอีหลีบาดเนี่ย โอ้ยเนาะ แกงขั่วหน่อไม้ โอ้ เป็นตาแซ่บจังนะ มากินข้าวบัดเนี่ยพี่น้อง นี่ แกงหน่อไม้ดอง <laughs> แกงหมูหน่อไม้ดองพี่น้องเด้อ โอ้ เฮ็ดกินเอง เฮ็ดกินเอง แกงเองกินเอง กินไปนำ ขายของไปนำพี่น้อง
มาเร็วๆ เขาจัดของที่ขายให้แล้ว เขาจัดของที่ขายให้แล้ว
เอาไว้ตอนกินหมูกระทะ
ใช่
โอเคเปล่า
เมนูหน่อไม้ส้ม แซ่บ
นี่เขาจัดของ เขาจัดของเหรอคะ เนี่ยฮะ เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมก่อนนะ นี่ โอ้ย มาแล้ว นี่มีน้ำโค้กด้วย อ่ะ เตาเลย โอ้ย นะ เน้นๆ เบียร์ เบียร์ กินเบียร์เปล่า กินเบียร์เปล่า กินเบียร์เปล่า
เอาโทรศัพท์มานี่
ไม่ได้โทร เขาไม่ได้โทร หนูโทรเขาเอง
เอ้า มึงไม่เลิกขายของแล้วเหรอ
อันนี้เป็นเนื้อขาหมูพี่น้อง
โทรบอกไม่ได้
เวลาเอามาแกงทีหยำปุ๊ดปิ๊ดปุ๊ดปิ๊ด ครับ
เอาแล้วมึงไม่เข้าไปมันเถอะ
นี่แซ่บๆ เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อ
โอ้ งั้นก็ไม่ทันหรอก ก็จะกลับแล้ว กินข้าวเสร็จ ก็รู้อยู่แล้วว่า เออ ลืมไป แล้วมึงก็ไปนู่น จบ
ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ที่เบิ่งคลิปพ่อใหญ่ยาจนจบ ขอขอบคุณครับ